สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะมา ย้ำตัวเลขหรือว่าสรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC เด้อครับผมเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขของ พ่อบินเดี่ยวครับผมตั้งแต่ที่เก่ามาเชียร์ได้ นำเสนอแนวทางตัวเลขของพ่อครับผมบ่ว่าจะเป็น เลขบนครับพี่น้องเนาะ เลขล่าง หรือว่าเลขนั่งเอากับเหรียญโบราณหรือว่าเหรียญล่อหาครับผมครับที่งวดว่างหันกับเขา958 9 859ครับพี่น้องเนาะครับผมเขาสามตัวโต๊ดครับผมเลขเหรียญของพองวดว่างหันครับก็จะมา สรุปครับพี่น้องเนาะย้ำเตือนพี่น้อง FC ครับผมว่าเลขของพอนี่ เป็นตัวใดแน่ครับผมกันลืมกันพลาดครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอบินเดี่ยวก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ2 พฤษภาคม 67 ครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพอกันเลยครับ พอครับ
ครับผม
เก่ามาเชียร์สวัสดีพอ บินเดี่ยวครับผม
ครับผม
ครับพ่อเอากระจอเขามาแล้วพ่อบัดนี้ครับ
<laughs>
มา ย้ำเตือนพี่น้อง FC ครับผมโค้งสุดท้าย
เออ เอา
กันลืม
สรุปคลิปบนก่อนเนาะ
ครับพ่อ
คลิปบนเป็นเลขสูตรนะ คัน ของไอ อาจารย์หรืออาจารย์เขาใหญ่เตี่ย
อาจารย์เขาครับพ่อเป็น
เออ
ครับ
อาจารย์เขาใหญ่คันของเพิ่นดับอยู่อีหลีมันสิมีเลขเหลืออยู่สองตัว คือของพ่อในหน่วย10นี่บ่หลุดจักเที่ย20งวดแล้วเด้อ
ครับพ่อ
อืม ก็ไอ หน่วย10นี่มันสิมี01239แม่นบ่
01239
เออนั่นแหละชุดหน่วย10บนเลยแหละ
ครับผม
อืม คันห้องไปอย่างอาจารย์เขาใหญ่เพิ่น คันเพิ่นดับอยู่นั่นห้องเพิ่นดับจักตัวห้าตัวหรือหกตัว พอเบิ่งคลิปมื้อนี้ดอก ห่วย
อ๋อ
มาดับหน่วย10กันจังซี่วะซั่นน่ะมันก็เหลืออยู่ <laughs> เออคันน้องเพิ่นดับอยู่มันก็เหลืออยู่13
<laughs> ครับ เอา อ๋อ ครับพ่อ
อืม แต่ของเพิ่นดับอยู่มันคันน้องเพิ่นดับอยู่มันก็ อาจสิเข้าไป9229ที่ตามที่พ่อฟันไว้
อืม ก็คือลองพอลองเอาที่ว่าชุดที่พอประกบหรือว่าเอาชุดเน้นถ้าเพิ่นดับอยู่ครับพ่อ
อืม
ครับ
คันเพิ่นดับอยู่มันสิเหลืออยู่1กับ3
โอ้เลขจะเหลือ1กับ3
ถ้าของเพิ่นดับอยู่นะ
ครับ
ดับของเพิ่นดับหน่วย10แม่นบ่ล่ะเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะ
ครับพ่อแม่นครับผม
อืมนั่นแหละนั่นแหละ มันสิเหลืออยู่1กับ3
ร้อยไปได้ครับผม
หมู่นั้นร้อยนั่นไปได้ แต่ว่าที่ว่าหน่วย10ที่แน่ๆบนน่ะมันเหลือ1กับ3มันพ้น13กับ31
ครับ ครับพ่อ
อืม
1 กับ 3
ถ้าของเพิ่นดับอยู่ก็คือออกตัวที่พอวงไว้2992
ครับผม
สรุปเลขเหรียญบัด
ครับ
เลขเหรียญ เลขเหรียญคือเก่า029ตัดบนล่าง
029ตัดบนล่าง
อันถ้าบนมันออก 1331
ครับ
ล่างมันก็ต้อง ติดพวกเลขเหรียญ เพราะว่าเหรียญนี่มันทางที่สองนี่มันต้องเข้าอยู่แล้วสองตัวแต่ว่ามัน
จะเป็นล่าง
ถ้ามันบ่หลุดบนมันก็ต้องเข้าล่างแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เหรียญนั่นก็คือปกติ ล่างบน
02 29
ล่างบนไว้ตัดสองตัวเท่านั้นแหละ
09 ครับผม
เลขล่าง ก็คือมันสิ เอาเลขไอ้ มีที่มาของผู้กอง
ครับพ่อ
ของเพิ่น75กับ95
ครับ
เลขล่าง4ตัวมา2ตัว
ครับ
คือเข้าสูตรของไอ้เลขติดล่างอ่ะมันสิมาทั้งสองตัวของพ่อมันได้5ไอ้4
ครับ
5 7 9
4579
มันเข้ากับเลขผู้กองพอดี
อืม ครับผม
ล่างอย่างเดียวคือ4579
4579 วิ่นกันครับพี่น้องเนาะแต่ว่าไปเขา
มาชนกันครับ มาชนกันกับเลขที่มาน่ะคือ75
กับเลขที่ที่มา
75กับ95
ครับพ่อ
นั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะบัดนี้
4579 สรุปแล้วครับผมบาดนี้ ครับ
สรุปแล้ว
ครับ
รอตะรุ่นมันถึงวันที่2ตัว
ครับผม
<laughs>
<laughs> ครับพ่อ นี่นะครับ
งวดนี้เอามันมาเด้อเลขเหรียญกันมันเข้ามาบนกับคอยมันถึง3ตัวตรงๆรถเท่าเนาะ
029 ครับผม
<laughs>
แต่ว่าเลขฝันพ่อก็มีเป็นเลขหามเนาะพ่อเนาะ
แม่นเลขหาพอสองคนอยู่ข้อสร้างแล้วก็พากันมานั่งอยู่ทั้งท้ายสร้างแล้วก็กลับไปกลับมาเต้นกลับไปกลับมาสั่นละสองคนไปทางใดไปน้ำกัน
ศูนย์ ครับ
นั่งกอดเดียวคือเฮาขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ
ครับพ่อ 292 เอากับบ่หนีจากอัน9229เด้อครับผมก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่
แม่น
ครับเลขล่างก็อยู่ในกลุ่มเลขมีที่มาแล้วก็เลขมาครบ ล่างของพอครับผม ครับ4579นี่คือมาย้ำเตือนสรุปให้พี่น้อง FC เด้อครับผมครับ แต่ว่าเลขมาครบบนพ่อเนี่ยจะมีโทษที่ครับผม10หน่วยบนพ่อก็คือ01239ครับ01239แต่ว่า ถ้าไปมองเลขของเซียนเขาใหญ่ครับผม ถ้าเพิ่นดับอยู่ก็จะเหลือ1กับ3ที่พ่อ
ถ้าเพิ่นดับอยู่ก็เหลือ1กับ3นั่นแหละ
ครับ
ถ้าเพิ่นดับบ่อยู่กับมีสิทธิ์อยู่ในนั้นล่ะหน่วย10อ่ะ
ครับผม
มันสิอยู่คู่ใดแต่ละว่าสิจับถือบ่ถือกันละ
ก็เท่ากับว่าเป็นเลขวิ่นกันที่เก่าบ่พ่อนี่
แม่นแม่นแม่น
01239ครับ เอาเก่ามาเชียร์กะขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับ
ครับผม
จะ เอามาให้พี่น้อง FC ถือว่าเป็นสรุปก็ว่าได้ครับผมเตือนความจำกันพลาดนะพี่น้องเนาะ ครับ สรุปกวนพอสำนีอยู่ดีไม่แห้งครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสุขๆมันๆเด้อทั้งล่างทั้งบนเด้อ FC เอ้ย
ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขพ่อบินเดี่ยวโค้งสุดท้ายครับ10หน่วยบนครับพี่น้องเนาะ01239ครับผมครับ01239ครับ ประกบคู่ที่พอให้ เน้นๆครับพี่น้องเนาะก็คือ92ครับ9229หรือว่าพี่น้อง FC จะ ประกบเอาก็ได้ได้ครับผม0129ครับผม01239ครับแต่ว่าถ้าไปมองที่ว่าเลขไม่น่าลงทุน10หน่วยของอาจารย์เส้นเขาใหญ่ครับผม ก็จะเหลือ13ครับผมที่พอบอกในคลิปครับพี่น้องเนาะ ครับ มาที่เลขเหรียญนะครับผมย้ำตัวเดิมครับผมกันลืมกันพลาดงวดว่างหันเขา3ตัวโต๊ดครับผมงวดนี้ได้029ครับผม ตัดเล่นบนล่างเด้อครับพี่น้องเลขเหรียญว่าเป็นเลขคำนวณ02 29และ09ครับ ส่วนเลขล่างครับพี่น้องเนาะเลขมีที่มาครับผมที่โลกคลิปไปก็คือ75กับ95ครับ เลขมาครบล่างของพอ4579ครับผม4579วิ่นกันเอาเด้อครับผม4579ล่าง ครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับผม2 พฤษภาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ